ครับก็ขอกล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับอยู่กับผมเรานะครับปองคุย channel นะครับวันนี้ก็ ไม่ได้มาอยู่ในเกมนะครับมาอยู่ในหน้าเดสก์ท็อปนะวันนี้จะมาสอน โหลดคลิปใน YouTube นะครับโอเค คลิปหรือเพลงก็ได้นะครับได้สองอย่างเลยนะครับโอเค สมมุติเราจะเอาเพลงแล้วกัน เพลงอะไรก็ได้เอามาเถอะ เอาเดี๋ยวกันโอเคถึงพี่แจ๊ดเนาะ โอเค โอเคให้เรากดตรงนี้ แบบ กดตรงนี้ฟึบ กดคัดลอกลิงก์หรือจะง่ายๆเลยไม่ต้องเข้าไปในนั้นให้เรากดดาวน์โหลดด้วยนี่ SnapTube นะครับ เดี๋ยวลิงก์ SnapTube เดี๋ยวเอาไว้ด้านล่าง description นะครับผม โอเค นี่ โอเค เป็นมาอย่างเงี้ยเรากดตรงนี้ครับข้างล่างมุมขวาล่างเห็นไหมรูปดาวน์โหลดนี่ บ้านมันจะเป็นวิดีโอนะครับ ความชัดอะไรนี่เพลงก็มีเดี๋ยวโหลดวิดีโอให้ดูแล้วกันเอาแค่360พอนะครับ โอเคโหลดเพลงก็กดตรงนี้เลยนะฮะ MP3 MCA แล้วแต่โหลดสองอย่างแล้วกันโอเคมา เดี๋ยว ลองโหลดเสร็จนะครับเดี๋ยวตัดไปก่อน โอเคครับก็โหลดเสร็จแล้วนะครับนี่ขึ้นมาอย่างนี้เลยอันนี้คืออะไรวะคลิปใช่ไหมคลิปเนี่ย เห็นปะมันก็จะได้คลิปมานะครับโอเคถือว่าสุดยอดเลยนะครับแอปนี้ เพลงก็มันก็จะมีให้นะครับ ใน กดเข้าไปฟังเลยก็ได้นะครับหรือเอาอย่าเค หรือเราจะเข้าไปในฟังเพลงนะครับเข้าเพลงทั้งหมด ครับ โอเค เราเรียนมาปุ๊บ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  เพลงไม่มีก็หาในโฟลเดอร์แล้วกันนะครับกดดาวน์โหลด ปึ๊บ มันอยู่ในไหนวะลืมละ โอเคถือว่าโหลดได้นะครับนี่คือเพลงที่ผมโหลดมานะครับไหนวะไหนวะ นี่นะครับนี่ เป็นเพลงฟีฟ่านะครับโอเคก็วันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe นะครับเดี๋ยวมาสอนอะไรใหม่ก็ รอ part หน้านะครับจุ๊บๆ